โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Terraria Part ที่ 2 กันอีกเช่นเคยนะฮะ
แล้ววันนี้ผมมาคนเดียวกับพี่ตั้นอีก2คน
นะ <laughs> ไม่ใช่ วันนี้เราทำอะไรดี เรา plan เรา
แผนเราคืออันดับแรกเราเข้าเซิร์ฟปุ๊บ
ก็ผมไปแอบสร้างบ้านมาเพิ่มหลังหนึ่งนะครับ แล้วก็จัดของให้มันเป็นระเบียบขึ้น
โอ้โห
<laughs>
เป็นก็ไม่อยู่ในหมดของผมเลยครับคนดู
แล้วก็เดี๋ยววันนี้
ทำไมใส่รหัสแล้วเข้าไม่ได้
ไม่ได้เหรอ ก็เดี๋ยววันนี้แผนของเราเราจะไป ดินแดนหิมะกัน แล้วก็ไปหาของลงมาตีบอสกันทุกคน สักตัวไปวันนี้ ไหวเปล่าวะ
ความลับของเราคือ เปิดแผนที่ให้ดูไม่ได้นะครับว่าสำรวจไปเยอะแค่ไหนแล้ว
นี่ <laughs> เท่าเดิมไม่ได้ไปไหนเลย
อ๋อ
ผมแค่เข้ามาสร้างบ้านเฉยๆบ้านหลังน้อยๆเนี่ย
มาแล้วครับ
ให้คนมันอยู่ให้คนอยู่ NPC มาอยู่
โอ้โห EP ที่แล้วเราเล่นไป1ชั่วโมงกับอีก53นาที
ชีด
คลิปนี้ต่อจาก EP ที่แล้ว27วันนะครับกว่าจะได้เล่น
โอ้โห ไปทางซ้ายทางซ้ายมีหิมะ เพราะว่าทางขวาไปแล้วเจอ jungle ตอนนั้นที่เราไป
มีเกือบ
หิมะ
โอ้ยังไม่ลองเลย
เฮ้ยอันนี้เราเมินอันนี้เราเมิน
เอ้ย อุ้ย
เราจะวิ่งสู่หิมะเราเมินเฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วเขาวิ่งเขาวิ่ง
เออ
ฮึบ ฮึบ เฮ้ยเชี่ย เฮ้ยผมมาถึงปากถ้ำว่ะ
แต่พี่มาถึงปากเหวแห่งนรก
โอ้โห อือหือ
พวกเองไม่กลัวแบนเนอร์ที่ตั้งอยู่ตรงนี้ของพี่หน่อยเหรอไอ้ซอมบี้ ถ้าถามเอง
<laughs> ขออนุญาต
พี่ต๋อมสร้างที่กระโดดไปเยอะผีมันขึ้นได้อย่างง่ายเลย
จริงอ่ะ
เออ
แล้วก็ตัน เราไปดูทางซ้ายกันดีกว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยกับดักอีกแล้ว อยู่ไหนนี่กำลังลงมาเหรอ เหมือนมีทางไปต่อตรงนี้ อุ้ยเจอหัวใจ ขอใจเธอแลกเทอร์โบ เฮ้ย
เฮ้ยหัวใจ
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ที่ แดงปีเลย
<laughs> ที่คาร์บอสเหรอ
เอ
โอ้โห
อโดนกับดัก ตายเลย แมงกะพรุนทำให้ฉันไขว้เขวนะ โอ้โหคุณพยาบาลยังติดบั๊กอยู่เลย
ไม่ได้แดกไม่ได้แดกเฮ้ยตรงนี้มีทางนี่ว่าเฮ้ยเชี่ยเอ้ยมันเอาผมแล้วล่ะขุดเลยขุดเลยหุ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 ย อัญมณีอัญมณี โอ้โหเป็นโพรงใหญ่อยู่นะ อย่าอย่าอย่าครับอย่า ฮึบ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 โอ้ยเกือบเกือบ ขออนุญาตเก็บทอง เฮ้ย เฮ้ย เชี่ยเอ้ย
ของตกเลย
<laughs> ท้องนี่แหละ ได้เจอยัง
อย่าง
แล้วผมเจอแล้วไง
อ้า น้ำมันหมด เออ
เฮีย
ตาย
แล้วผมเจอแล้วไงแล้วผมเจอแล้วไง ปิ๊ก อ้าว
มีปีกด้วย
มีถ้าเจอ
มีเด็กแล้ว
ไปกันต่ออุ้ยเฮีย46วิ เอาแล้วผมเจออีกอัน
อ่า
ผมเจอผมได้ลูกโป่งผมได้ลูกโป่ง
ดู
ชี้หาย ขออนุญาตเก็บของก่อน ฮึบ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 ใจเย็นนะใจเย็นนะ นี่อ่ะนี่อ่ะเอาดีเฮ้ยเฮ้ย
โอ้สีแท่งเทียน
มันนำไปแล้วมันนำไปแล้ว พาไปเจอกับ เชีย แล้วเจอบ้านหิมะแล้วไง ของดี เอาแล้ววะ ฮึบโอ้โห ได้ปืนว่ะ เก็บก่อน ดูอะไรมานี่เฮ้ยคุยตรงนี้มีอู้ไม่เห็นได้ไงวะ เชี่ย โอ้แล้วผมได้เกิดมาอีกอันไง ได้ไปง่ายๆสะดวก อุ้ยแล้วเจอบ้านอีกหลังปะเนี่ยเชี่ย อะไรก็ได้ที่ไม่ซ้ำอ่ะ ขอเลย เอาเลยว่ะฮึบ ห
อะไรไมู่ครับ
ย
ได้
ผมได้ปืน แล้วแบบบวกสแตทอย่างโหดอ่ะยิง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 
ผมว่าสัก
เฮ้ย ว้าวแล้วผมเจอแล้วไงที่วาร์ป
อะไรนะ
<laughs> ผมเจอที่วาร์ปแล้วไง
ไหนดูใกล้ๆสิ
now ดูอะไร
อ้าวมาแล้วจ้า
เชีย
โอ้โห ใช้ไม่เป็น เมื่อสองโหดอยู่ด้วยกัน
นี่โอ้ยแล้วผมได้ชุดกับหมวกซอมบี้มา
ลูกประคำนะเอาไม่ใช่ลูกบิดประตู
อันนี้ ทำอะไรได้
เพิ่มเลือดเท่าไหร่เมื่อกี้100อ่ะ
เออร้อยกว่าเลย
โอเค
พูดแล้ว
จัดเลย
เอาเลยเหรอ
อืม
เอาเลยแล้ว
<laughs> ได้บอกไม่กล่าว
<laughs> ฮึบฮึบนี่ นี่
โอ้ยไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
เรามันแปลงร่างกัน <laughs> เดี๋ยวนะครับ เฮ้ย มีเกือบก็สบายแล้ว เฮ้ย
อ๋อ โอเค เออพี่โดดไปถึงอ๋อเราฮุกได้โอเคเรามีฮุกนะ
ใช่ใช่
จำไว้ ฮุกยังไงอ๋อ
อีโดน แล้วก็กด spacebar กระโดด เอาติดไฟดิ
เฮ้ย
จะรอมันไหมนะ <laughs> เฮ้ย เชี่ยเฮ้ยเกือบ ดาวเกือบหล่นใส่หัว
ดาวล่นไหลแวง
ผมขออนุญาตคราฟกระสุนก่อน ไม่ได้คราฟกระสุนไว้
ว้ายแต่มันกิ้งแล้ว
มันแปลงร่างแล้ว
มันสลิงกิ้งแล้ว
แต่มันยังไม่พุ่ง น่าจะหยุดวิ่งนะเว้ย <laughs> เอาแล้วล่ะเอาแล้วล่ะ
<laughs>
เอาแล้วล่ะ
สวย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 
เฮ้ยยิบ เฮ้ยยัง
อุ๊ย อย่างนี้
เฮ้ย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 เอาว่ะเอาว่ะ ฮึบฮึบ
มาแล้วมาแล้ว พยาบาล ปิ้งปิ้งปิ้ง
อุ้ยแล้วข้ามมาแล้วข้ามมา จะวิ่งยาวเลยไม่ต้องฮุกกลับ
โอเค
เราฮุกกลับตอนมันอันนี้เว้ย ตอนมันหยุด <laughs> เอาแล้วล่ะ
<laughs>
เฮ้ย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 จะอย่ายืนนิ่งดิ
เอาไปดิ
เฮ้ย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  ชิบหายชิบหาย
ก็เลยเสียไป หลายเดียวพี่เดา
ชิบหายชิบหาย
ยิงกระสุนปืนโดนมันอีกแล้วแล้วก็ตายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชิวชิวชิ
เฮ้ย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 
วชิวชิว
ลูกน้องมันหยุดผม
500 500
เฮ้ยเฮ้ยเอาดีเอาดี
400 400 400อ๋อมันโผล่มาตรงนี้ได้ไง
เฮ้ย อุ้ยเอ้า
เอ้า
เอาตายเอาเก็บเลย เจีย จะไปเก็บอ่ะเด้ ผมได้โล่ ผมใส่โล่ อุ้ยใจเย็นนะครับใจเย็น อุ้ยไอ้เหี้ย
A few moments later.
เอาดีเอาดี
เออไม่เหลือ4 บาทเอง
มันกินเงินจะไป
โอ้ยโดน
ฮึบ ฮึบอ้าวลูกน้องมาแล้วหนึ่ง
วายพี่ก็มีเหมือนกัน
ง่าย
<laughs>
ขออนุญาตครับแหละ เฮ
กึ่มจันเลีย
ย ขออนุญาตขายโล่ รวย รวย รวยรวย เฮีย
กด DSC แล้วมันแบบ ไม่ใช่ดิกดเดินปุ่ม Windows แล้วมันแบบ เออไปเลย